เอ้ยทำไมผมจัด perk อย่างนี้วะ ทำไมไม่เอาพังไม้เร็วมา เออผมเอาเด้ง skill มาทำไมมาเนี่ย มาแดนดี้ริมทะเล ติดเสาเรือไปหนึ่ง เจอแล้วหนึ่งว่ะ ป้าบ ขอหนึ่งทีไม่ถึง โอ้โหเสียใจหนักมากจังหวะเมื่อกี้ต้องได้อะจริง วิ่งตรงๆวิ่งเข้าเรือได้เลยวะตรงนี้ ไม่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 เขาดู อยากจะวนกับเราตรงนี้ โดนครับผม ลายหลอกไม่มีคนแน่ อันนี้อะไรอ่ะ จิตรกรว่ะ เออโดนหนึ่งที โดนละโดนตีนี้โดนกระทืบ เฮ้ย ตายไปสอง เอานักบทหญิงลุกเอง นี่ไงรอ skill แป๊บ รอชาร์จมันลง มันรี พุ่งใส่หงายท้อง เละแล้วตีนะเละแล้วนักบทหญิงลุกเองไม่ได้ครับผมเดี๋ยวไปซ้ำจิตรกรไม่ก็โม ถ้าวิ่งมาช่วยนะ จิตรกรยังคาอยู่ พยายามโซนตัวที่จะมาช่วยนักบวชหญิงเพราะว่านักบวชหญิงลุกไม่ได้ นะครับคุมไปเลยสองตัว ถ้าผมไปไล่ตัวเครื่องเสร็จนะไอ้นั่นลุกแน่จิตรกร เจ๊ เฮ้ยไม่โดนเฉย เฮ้ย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 วัด โอ้โห โคตรเซ็ง อย่างเซ็งเลยครับ ยังโดนสตันอยู่ เจ๊ สลายหายไปหนึ่ง มันลุกขึ้นมาวางรูปใส่หน้าผมอะ จังหวะเมื่อกี้ไม่น่าพลาดนะฮะพุ่งพลาด ไหนโดนไปหนึ่ง เหมือนจะมีตัวไปปั่นนะ หมอนั่นเอง หมอนี่ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าไล่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ลุกเองเมื่อไหร่คือนี่แน่นอน มันฮิวติ่งนะเนี่ย โดนไม่ได้ใช้ไอ้นี่ด้วยการสตัน จังหวะไม่ได้จริง พุ่งไป หงายท้องฮะ ลุกไม่ได้แล้วตอนนี้ หมอฮิวเต็มไหนวิ่งหนีไป เครื่องไม่สั่นเลยบอกว่าหมอไปฮิวนายยิบนั่นเลย ไม่ว่ะ โอเคนายยิบไปฮิวให้ฮะ เกินไปเปล่า พุ่งใส่อย่างเงี้ยแหละจริง พังไม้มันไป ก็เออพลาด ก็พังไม้ไปละกัน สับตอนนี้แหละโดน ป้าบทำไมมันวิ่งได้วะปกติมันต้องสับแล้วแบบ เบิ้ลได้เดได้เลยเด็เมื่อกี้เขาวิ่งไปอีกทางนึงเขารอดนะนั่นน่ะ แต่กดช้าไป นายนี่แสบจริงมันรอจังหวะแบบผมเดินออกแป๊บเดียวมันมาเลย ไม่เนียนไม่เนียนจะมาย่อเก็บรอยเท้า เครื่องสั่นอยู่ฮะนายปั่น ได้ดิ อะไรครับเนี่ยไม่เนียน ไม่ได้ นี่เอาจนเครื่องเสร็จไปแล้ว หมอนี่ลุกขึ้นมาก็หิวเต็มอีกต้องไล่แบบ สองแผล เพียงแค่พริบตาก็หิวเต็ม ส่วนนายอิฟก็ชอบหูขึ้นบริเวณนั้นตลอดเลย พุ่งไป เออเสือโคร่ง มาแล้วมันไอ้นี่ละ ไม่โดน ให้มันได้อย่างนี้ป้าบเต็มเต็ม เซ็งเลย จังหวะเมื่อกี้น่าจะได้ ห้าวิเลย ติดถังอีกเวนเท ยังไม่ปั่น มันต้องมาตามนายยิบโคตรเซ็ง หมอลุกไม่ได้นะฮะเดี๋ยวไปเอาหมอกัน ตีหมอไปหนึ่งที มุมมันโคตรจุกอะนายยิบอะ เอาไม่ถึงอีกระยะก็แบบโอ้ดาบก็ยาว นะไอ้นายอิฟ เร็วจังวะแป๊บเดียวแม่งไปปั่นตรงนั้นละ เพียงพริบตาเท่านั้น จะย้อนกลับไปช่วยหมอ ได้ดิ พังไม้แตก ตีไม่โดนอีก พังไม้แตก ไม่ถึงอีกดาบก็ยาว เฮ้ยกว่าจะถึง ตีไปให้ล้ม กดย้ายหลุมฮะกดย้ายหลุม กระทืบหลุมเลยปาก ครั้งแรกแรกที่รู้ว่ามันกระทืบหลุมได้แต่ ไม่คิดว่าแม่งจะนานขนาดนี้ มาน้องถุงด่านนครไม่นอนไม่หลับไม่หลับไม่นอน ไม่ไม่ค่อยถนัดนะถุงด่านนะยากอยู่ เดินไม่เจอว่ะ เมื่อกี้หูขึ้นหลายจุดเลย โดนเกะต้นไม้ด้วยไง หนึ่งที พังไม้แบบ สร้างไหนไปก่อนฮะแปลเครื่องเนี่ย ได้ไป รอลูกไฟวนๆมา เอา จ้าเอ๋เรียบร้อย ดึงลูกไฟเพื่อพุ่งตีแล้วเมื่อกี้ ลูกไฟทำให้วิ่งเร็วเครื่องเสร็จไปแล้วหนึ่ง อ่าตัวนั้นน้ำหอมเนี่ย สวยครับโดนเทอร์เลอร์ช็อคไป เอาแล้วก็จะโดนน้ำหอมอีก เอาตัวนี้แหละนักโทษ น้ำหอมมารอฮิวฮะ ก็มา เดี๋ยวผมลากไปแถวๆที่นักโทษล้มเมื่อกี้ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า เจอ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  เปลี่ยนเก้าอี้เลยฮะเพราะว่า เราเล่นยากมากๆถ้าไปตรงนั้นน่ะ โอ้โหเราลากไม้ ลากไม้ไม่สวยเลย ตีไปตีไปก่อนนะเร่งเฟสเบิ้ลแผลไม่ได้ เออโดนช็อตอีก ลากขาก่อนหนึ่ง สวย ได้น้ำหอมหนึ่งแผล นายล้มไปกันหัก จับนั่งบนเลยจังหวะที่สวยมากๆของตานี่คือแบบ เธอเลิกช็อกน้ำบนหญิงได้นี่แหละ เครื่องช้าเลย อยู่กันบนนี้ ปีนได้คนเดียวครับแต่ไม่มีใครปีนสักคน น้ำหอมมานี่เลยเดินเกมเจ๋งกับตัวช่วย มาช่วยเก่งมากตัวแน่ เอาลากไม้ไม่มาต้นไม้พัง แม่งเอ้ยลีลา โดนฮะ ลูกไฟลอยขึ้นมาพอดีสวยงามมาก ไอ้นายอิฟจึกจักนาเก้าอี้โคตรเก่ง เก็บกิ่งไม้ เก็บไม้เยอะๆ มาแล้วมันมาอีกรอบแล้ว เจ๊ โดนโยนสเปรย์ทันอีก โยนละโยนละ โยนละ แพ้ต้นไม้ ยอมเพทันที น้องถุงก็เล่นมั่วอยู่นะลูกไฟไม่ค่อยดึงไม่ค่อยโดน